อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับ
อาจารย์คะ ประตูรั้วบ้านเรานะคะ
ครับ
ตรงข้ามกับประตูรั้วบ้านเราอะค่ะ มีประตูวัดอยู่ด้วยอยู่ตรงกันข้ามเลยค่ะ ดีไหมคะอาจารย์
ครับ เอ่อ
เสียยังไงบ้างอะคะ
โดย โดยประเพณีเขาถือว่าไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
แต่ในทางปฏิบัติ เพราะตรงข้ามกับประตูเป็นวัดเนี่ย วัดมันก็เดี๋ยวก็มีงานทิ้ง เดี๋ยวก็มีงานทิ้ง
ค่ะ
มันก็คนเข้าคนออกก็ชุลมุนวุ่นวายไปหมด
ค่ะ
เพราะงั้นประตูหันไปตรงนั้นเป็นอย่างไร
ค่ะ
บ้านเราก็จะเป็นอย่างนั้นด้วย
อืม
เพราะงั้นโดยประเพณีเขาจะไม่นิยม
ค่ะ แต่อันนี้เราไปแก้ไข จะไม่ให้วัดเขาสร้างประตูตรงนั้นก็ไม่ได้นะคะอาจารย์เราควรจะแก้ไขยังไงดีคะ
ครับ เพราะงั้นถ้าประตูเราไปตรงกับประตูวัด
ค่ะ
โดยประเพณีเขาจะตั้งรูปพระอาทิตย์
ค่ะ
ไว้อยู่ที่
ประตูรั้ว
เอ่อ อยู่ที่กลางประตู คือจากประตูขึ้นมาหน่อย
ค่ะ
เอ่อ จากขอบประตูบน
ค่ะ
ขึ้นมาหน่อย
ค่ะ
ทำเป็นรูปพระอาทิตย์
ติดเป็นรูปภาพพระอาทิตย์นะคะ
ครับ
ค่ะ เป็นวงกลมสีแดงนะคะอาจารย์
เอ่อเป็นวงกลมสีแดง
ค่ะ มีความหมายว่าอะไรคะอาจารย์
เพราะพระอาทิตย์จะสละสลายเรื่องเลวร้ายทั้งหมด
อืม
เพราะงั้นพอเป็นรูปพระอาทิตย์เรื่องเลวร้ายก็จะไม่เกิด
อืม ดังนั้นเอ่อในกรณีแบบนี้เนี่ย บางบ้านบางเหมือนกับถ้าเราอยู่ในคอนโดนะคะอาจารย์
ครับ
แล้วเราตรงกันข้ามกับที่เราอยู่เนี่ยห้องที่เราอยู่อะค่ะอาจารย์
ครับ
ตรงข้ามเรามองไปเห็นป้ายของโรงพยาบาล อันนี้ก็ไม่ดีหรือเปล่าคะ
ใช่ อันนี้ อันนี้มันเป็นเรื่องประเพณีนะ
ค่ะ
ที่เขาไม่นิยม
ค่ะ
แต่มันก็มีส่วนทำให้เราเกิดความรู้สึกที่เห็นคนป่วยตลอด
อืม
ก็เพราะงั้นมันก็มีแต่เรื่องโศกเศร้าอ่ะ
ค่ะ
เราอยู่ไปอยู่ไป มันก็จะ จะมีความเศร้าเหมือนกับเขาไป
อืม วิธีการก็ติด
เหมือนกันก็ติดรูปพระอาทิตย์
ค่ะ ก็จะสลายอสูรไปทั้งหมด
ครับ
นะคะ การติดพระอาทิตย์ต้องใช้ฤกษ์อะไรไหมคะอาจารย์ สามารถติดได้เลยไหมคะ
อืม เอ่อ กรณีแบบเนี้ย
ค่ะ
ใช้ฤกษ์คู่มิตร
ค่ะ
คือดีที่สุด
ค่ะ
เพื่อให้เกิดความเป็นมิตร
อืม
หรือลองลงมาใช้ฤกษ์
สี่มหาเทพ
สี่มหาเทพ
ค่ะ
เอ่อ ไม่ควรใช้ฤกษ์
สี่พาหะ
สี่พาหะ หรือสี่แม่ธาตุ หรือสี่ขุนคลัง
อืม
เพราะมันจะปะทะกัน
ค่ะ
คือห้ามปะทะกัน
ค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับ